เวลานั้นพระศาสนากำลังแผ่ขยาย ภิกษุทั้งหลายออกไปบำเพ็ญเพียรตามป่าเขา บ้างอยู่ตามโคนไม้ บ้างอยู่เชิงเขา แต่ถิ่นเหล่านั้นเป็นที่อยู่ของอมนุษย์ เช่นยักษ์ นาคครุฑ กุมภัณฑ์หลายตนไม่พอใจ เพราะพระธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ เว้นจากการฆ่า เว้นจากการเบียดเบียน มันไปขัดต่อธรรมชาติของพวกเขา จึงคอยรบกวนพระสงฆ์อยู่เสมอ ข่าวนี้ไปถึงสวรรค์ชั้นจาตูมหาราชิกา อันเป็นที่ประทับของท้าวมหาราชทั้งสี่ คือท้าวทัตตรสผู้รักษาทิศตะวันออก ท้าววิรุฬหกผู้รักษาทิศใต้ ท้าววิรูปักษ์ผู้รักษาทิศตะวันตก และท้าวเวสสุวรรณผู้รักษาทิศเหนือ ทั้งสี่องค์เห็นว่าหากปล่อยไว้พระสงฆ์จะไม่ปลอดภัย พระศาสนาที่เพิ่งตั้งมั่นอาจถูกสั่นคลอน จึงพร้อมใจกันเสด็จลงมาจากสวรรค์พร้อมเหล่าบริวาร เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เมื่อเข้าเฝ้าแล้วท้าวเวสสุวรรณได้กราบทูล ข้าแต่พระผู้มีพระภาคยังมีอมนุษย์บางพวกคิดร้ายต่อสาวกของพระองค์ ข้าพระองค์ทั้งหลายจึงขอถวาย ความคุ้มครองให้พระองค์ทรงรับรอง เพื่อเป็นเกราะป้องกันภิกษุสงฆ์และพุทธบริษัททั้งหลาย พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตท้าวเวสสุวรรณจึงกล่าว อาฏานาฏิยปริตร ซึ่งยกพระนามพระพุทธเจ้าทั้งหลายและเหล่าเทพผู้เป็นใหญ่ เพื่อเป็นหลักประกันว่าหากผู้ใดถูกอมนุษย์เบียดเบียน ก็ให้สวดและระลึกถึงปริตรนี้ เหล่าอมนุษย์จะหยุดและไม่กล้าแตะต้อง พระพุทธเจ้าทรงนิ่งรับถือว่าเป็นอันอนุญาตครั้นรุ่งขึ้น พระองค์ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า อาฏานาฏิยปริตรนี้เป็นประโยชน์ เป็นเกราะคุ้มครอง จงเรียน จงจำ และใช้สวดเพื่อความผาสุกและความปลอดภัย เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าผู้ใดเข้าถึงพระรัตนตรัยคือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ด้วยความศรัทธาแท้จริง ย่อมมีทั้งธรรมเป็นที่พึ่ง และยังมีเทวดาผู้รักษาโลก อย่างท้าวจตุโลกบาลคอยอารักขา เกื้อกูล และคุ้มครองให้ดำรงอยู่ในทางธรรม โดยผาสุกปลอดภัย